สวัสดีครับ เราไม่ได้เดินดูของในร้านกันนานแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าของในร้านมีอะไรอัปเดตบ้าง ใกล้ช่วงเทศกาลแล้ว ขึ้นต้นคริสต์มาสเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ช่วงนี้Dahon เข้าเยอะพอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นหลายๆรุ่นนะบางรุ่นเข้ามาก็หมดเกลี้ยงนะครับผมอย่างเช่น Boardwalk นะครับผม เดี๋ยวมันจะมีของเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ คราวนี้อาจจะต้องอดทนรอกันนิดนึงนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่ที่รู้ๆเนี่ยของมันมาแบบ รอบเนี้ย Dahon มาจัดเต็มเลย จะมีรุ่นใหม่ๆมาจะมีรุ่น D0 มีอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับผมอะไร accessory ก็มาเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยของในร้านทั้งหมดเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับผม เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไล่ดูกันเลย นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Bagger X Lite Plus นะครับผมนี่Bagger X Lite Plus เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นขายดีนะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปี ของมันมาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเนอะมากับชุดขับ 105 11 speed ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 15,900 ก็ยังเป็น จักรยานที่ขายดีอยู่ เฟรมซ่อนสายดิสเบรกน้ำมัน ผมว่ามันมาจัดเต็มมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ 15,900 ก็ยังมีของอยู่นะครับ สีไหนขาดผมก็ยังสั่งได้เรื่อยๆนะ ตัว Dahon Hit นะครับผม Dahon Hit เนี่ยอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Dahon 6 speed simple ใช้งานง่ายนะครับผม อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากก็คือ Bagger Fly นะครับ Bagger Fly เนี่ยจะมีอยู่4สีนะมีแดง มีดำมีเหลือง แล้วก็มีเทานะครับผมเทาจะเป็นเทาส้มนะBagger Fly เนี่ยอยู่ที่ 8,900 บาท 9 speed ตีนผีมากับ Shimano Solar เลย คือเจ๋งมากนะครับผมน้ำหนักก็เบา simple ง่าย ราคาไม่รุนแรงนะครับ นี่คือ Bagger Fly นะครับผมตัวถัดมาก็เป็น Sonia Today นะครับ จะทรงคล้ายๆกับ Boardwalk นะ สังเกตดูว่า ตัว อะไรเบาะสีน้ำตาลปลอกแฮนด์สีน้ำตาล ทรงกลมนะครับ Sonia Today Header นะครับผมรุ่นนี้อยู่ที่ 9,500 บาทเป็น3 speed นะครับ Mint T1 สีเทานะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับผม ตัวนี้ 7 โลกว่าเองเป็น single speed ง่ายๆนะครับ K3 Plus K3 Plus เนี่ยตอนนี้ที่ร้านณวันนี้เนี่ยมันเหลือแค่สีเดียวแต่สีอื่นผมสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสี ดำไม่ใช่สีดำขาวดำเหลืองพวกเนี้ยเดี๋ยวมันมีเข้ามาเติมนะครับผมแต่ตอนนี้ที่ร้านมีสีเดียวก็วันสองวันก็เข้ามาละนะครับอ่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัว แคมป์เฮซี่นี่ตัวใหม่เคยทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วแคมป์เฮซี่เนี่ยจะ เป็นจักรยานพับ16 นิ้วนะครับผม อะไหล่มาจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดเกียร์9 speed มาแบบน้ำหนักเบาๆ บันไดปลดเร็วมาเรียบร้อยนะครับกระโหลกกวง 11,000 บาท ไม่ธรรมดา 11,000 บาทแคมป์เฮซี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น K3 นะครับ Dahon K3 Dahon K3 เนี่ยจะมี2ตัวนะถ้าเกิดพวกสีพวกนี้เนี่ยจะเป็นของ2021นะครับอยู่ที่ 16,900 แล้วก็สีดำด้านจะเป็น2022 17,900 นะครับผมราคามันมีการปรับขึ้นนะครับสำหรับตัว2022สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่ทำรีวิวเลยตัวนี้ชื่อว่า Camp Snow นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับโอ้ เป็นดิสเบรกน้ำมัน ดุมล้อโนวาเทค ชุดขับด้วยจังยังไม่ทำรีวิวยังไม่แน่ใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชุดขับ10 speed <laughs> โอ้โห กะโหลกกวง เฮ้ยตัวนี้เจ๋ง แต่ผมยังไม่ทำรีวิวเลยนะเฟรมซ่อนสายด้วยจุดพับก็ดีโอเคตัวนี้อยู่ที่ 11,900 บาทนะครับตัว Dahon Horizon ก็มาแล้วครับของ2022นะ สีเงินนะครับผมตอนนี้มันเข้ามาสีเดียวอยู่นะสีอื่นๆคงค่อยๆตามมาแต่น่าอาจจะเป็นประมาณสักมกรานะครับผม ตัวนี้คือ Mint นะครับMint T9 Mint T9 เนี่ย120 นิ้วนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 14,900 ตัวนี้เป็นสีดำนะครับสีพิเศษก็จะแพงขึ้นนะครับผม Dahon K1 Dahon K1 อยู่ที่ 16,900 นะครับราคาไม่แพง ราคาไม่แพงอะไหล่คล้ายๆกับ Horizon นะครับผมแต่ราคาถูกกว่านะ Dahon K1 มี2สีนะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงอยู่ข้างล่างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นDahon Speed Falco นะครับผม Dahon Speed Falco เนี่ยอยู่ที่ 18,900 นะครับเป็นเฟรม chromoly นะครับ8 speed ล้อเป็นล้อ451มาเรียบร้อยนะครับผม ชอบตรงเนี้ยจมูกเนี่ยมี2สีนะนี่ มีสีน้ำตาลแล้วก็สีเทานะครับผมชอบตรงจมูกเนี่ยตรงจมูกมันเจ๋งมาก <laughs> นะครับราคาอยู่ที่ 18,900 ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมานะครับลงมาตรงนี้ก็จะเป็น Dahon Root นะครับผม Dahon Root ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 13,900 บาท13,500 บาทนะครับตอนนี้เหลือแค่สีเดียวน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อมาได้นะตัวนี้7 speed มีบังโคลนมาเรียบร้อยเป็นตัว simple มากสำหรับ Dahon อ่ะถัดมา ก็เป็นรุ่นที่ยังขายดีสม่ำเสมอเนอะจะเป็น Bagger Gravity นะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ 3 ตัว 3 รุ่นนะครับ3รุ่นนะครับ ของที่บริษัทเนี่ย สีหลายๆ สีมันหมดไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่จะมีคือ 1 Gravity 3 Speed นะครับจะมีอยู่ 2 สีนะครับมีสีเขียวส้มแล้วก็สีดำแดงนะครับผม Gravity X 6 Speed จะมีอยู่ 1 สีนะครับจะเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็ Gravity XC นะครับผม XC 1 23,900 ตัวที่เป็นล้อคาร์บอนจะมี 2 สีคือสีส้มเขียวส้มกับดำแดงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีครบทั้ง 3 สีตัวนี้นะจะมีครบทั้ง 3 รุ่น แต่สีไม่ครบแน่นอนนะครับของที่บริษัทก็หมดแล้วนะ สำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะเราไปต่อกันด้วยจักรยานพับที่วางกันอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่โชว์ต้นคริสต์มาสหน่อย นี่ <laughs> เห็นเซ็นทรัลเวิลด์ขึ้นต้นคริสต์มาสเราก็ขึ้นด้วย อ่ะ Bagger e-Cosmo นะครับผม Bagger e-Cosmo อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาท ตัวนี้จะเป็นชุดขับ9 speed ดิสเบรกน้ำมันมาจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ให้ดูตรงนี้นี่คือสีใหม่สีเทาเขียวสวยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ Bagger e-Cosmo จะมากัน 5 สีด้วยกันนะครับ จะมีทั้งดำเทาเขียว เหลือง แดง แล้วก็เทาเทาเทาแดงนะครับผม มีอยู่ 5 สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้คือ Dahon Speed P18 Dahon Speed P18 เนี่ยจะตอนนี้จะมี 2 สีนะ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับผม P18 จะมีสีดำแล้วก็สีขาวe-Bullet ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะ e-Bullet นะ แต่จะมีแค่ 2 สี จะมีสีแดงกับสีขาวนะครับAsher P8 เนี่ยราคาอยู่ที่ 17,900 ตอนนี้ที่ร้านจะเหลือแค่สีเดียวนะครับผมจะเป็นสีส้มนะBoardwalk ไม่ต้องพูดถึงจองเต็ม <laughs> จองเต็ม ล่าสุดเปิดรับจองไปของมากลางเดือนหน้านะครับ ก็อันนั้นก็เต็มแล้วด้วยต้องขออภัยนะอันนี้เผื่อใครยังไม่เห็น ตัวนี้เป็น Kius นะKius Master V สีเงิน อะไหล่แต่งตัวนี้เป็นสินค้าฝากขายนะครับผมอยู่ที่ 14,500 บาทมือหนึ่งมันอยู่ที่ 16,900 เนอะตัวนี้มันอยู่ที่ 14,500 บาท ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้นะครับ สภาพอย่างใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลย นะครับ ก็ติดต่อมาได้มีอยู่คันเดียวของฝากขายของฝากขายมันก็มาเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่ามันอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ กูอาฮาร่านี่เทเปล่าของผมเอง คันนี้ของผมเอง แต่ถ้าเกิดใครสนใจมาหลังไมค์มานะครับ เราคุยกันได้เรื่องนี้ <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยจะขายเท่าไหร่ มันเป็นตัวลายเดียวกับอีตัวในหนังเรื่อง ET นะครับ เผื่อใครสนใจก็ทักกันมาแล้วกันอ่ะ ส่วน ตัว Jawa CL Carbon ตอนนี้เหลือ 2 สีนะจะมีสีดำขาวกับดำแดงนะครับผม แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับ ก็จัดกันได้นะครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้นี่Java CL ตัวแฮนด์หมอบนะครับผมตัวนี้อยู่ที่16,900 ก็ทักมาได้นะครับ ก็ของมีอยู่ 2 สีนะครับ จะมีโอยาม่า คอสทาวนะครับผมตัวนี้จะเป็นโอยาม่าคอสทาวตัวนี้จะอยู่ที่13,900 บาทนะตัวนี้แต่งแฮนด์หมอบไปล้อเปลี่ยนอัปเกรดไปเรียบร้อยนะครับ มี Tin X Life 1.0 ตอนนี้เหลือคันสุดท้ายนะ3,800 บาท ใครที่สนใจจะเอาไปปั่นเล่นในหมู่บ้าน ปั่นนู่นปั่นนี่ <laughs> ตัวนี้โอเคเลยนะครับ จักรยานเด็กเราก็มีนะ จะมี Halo Shader 20 นิ้วนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 8,900 Halo Shader 16 นิ้ว ก็จะอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ 8,900 กับ 5,900 นะครับ ตัว Strider 14X ตัวนั้นอยู่ที่ 7,490 นะครับอ่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูอะไหล่กันบ้างดีกว่าอ่ะ เรามาดูอะไหล่กันบ้างนะครับ อะไหล่เนี่ยถ้าตัวหมวกนะครับ ตอนนี้เราจะลงของ Dahon เยอะนะ ตัวนี้จะเป็นหมวก Dahon รุ่นใหม่นะ1,490 นะครับ จะมีอยู่ 3 สีนะครับผม มีสีขาว สีเทา สีดำของมากันครบนะครับผมของเพิ่งเข้านะครับ หมวก Dahon ตัวอีกรุ่นหนึ่งที่ไฟท้ายจะใช้ถ่าน ตัวนี้อยู่ที่ 1,280 บาท ตัวนี้ก็ยังมีของนะครับ ตอนนี้จะมีสีฟ้านะอ่ะมาดูที่ล้อกัน ล้อตอนนี้เราก็มีมาเติมเต็มเต็มแบบเต็มเอียดอะ <laughs> เต็มเอียดนะครับสำหรับล้อนะครับ ที่เข้ามาเพิ่มก็แฟกซันนะครับแฟกซันนี่เข้ามาเต็มเต็มเอียดเลยทั้งขอบสูงขอบเตี้ยนะครับขอบเตี้ยก็อยู่ที่ 18,000ขอบสูงอยู่ที่ 12,800 นะครับผม ล้อสปาโก้ก็ยังมีของนะครับ มีตัวนี้นี่ล้อเวียลอน 2,900 บาท เป็นล้อ 451 นะ ใครอยากอัพพวก Speed Falco อะไรพวกนี้อัพได้เลย เพราะว่าดุมหน้าเป็น 74 ดุมหลัง 130 นะครับผม ตัวนี้เด็ดมากนะครับ ล้อคาร์บอน 3 ก้านก็มีนะตัวนี้จะเป็นดุม disc นะ ตัวนี้เป็น 451 ใครจะไปอัพพวกX Life Plus จะอัพ จักรยานที่มี disc ต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,900 บาท มีของเลยนะครับผม อ่ะถัดมา Strider จักรยานเด็กนะครับ เป็นจักรยานรถขาไถสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่มีน้องๆ ตัวนี้จะเป็นจักรยานขาไถที่ฝึกปั่นได้เป็นอย่างดีนะครับ จานเรามีเยอะนะ แต่ว่าผมวางกระจัดกระจายอยู่ นะครับ มีเยอะกว่านี้อีกเยอะนะครับ ผมก็จะมีจานไลโป 53 ฟันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,390 56 2,590 58 2,790 อันนี้ก็แล้วแต่เลือกแบบ2จานก็มีนะครับ แบบอย่างนี้ 5339 เนี่ยอยู่ที่ 2,590 นะครับ สนใจทักกันมาได้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเบาะ Brooks นะครับเบาะ Brooks เนี่ยก็อย่างที่เห็นคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเบาะ Brooks B17 เนี่ยของมันหมดเกลี้ยงนะครับผม B17 ของหมดเกลี้ยง จะมีอยู่แค่บางสีอย่างเช่นแบบตัว H อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับตัว H เนี่ยจะอยู่ที่ 3,750 บาท จะเป็นสี H นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นทดแทนที่ความกว้างใกล้ๆกัน มันจะเป็นตัวนี้นี่ ตัวนี้คือBrooks Professional นะครับ Brooks Professional เนี่ย หน้าตามันจะคล้ายๆกับ B17 นะครับผม ด้านหน้าจะแคบกว่าหน่อยเท่านั้นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ราคาอยู่เท่ากันนะ อยู่ที่ 3,750 บาทนะครับผม โอเค ถอยออกมาปุ๊บนี่ตัว Brooks C17 สี OD Green อ๋อสวยนี่ 3,690 นะครับผมC15 ตัว Craft เจาะรูก็มีนะครับ C17 สีดำ3,690 หมดนะพวกนี้ นี่อีกตัวหนึ่งเดียวที่อยากจะแนะนำตัวนี้คือเบาะโซลูนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน Made in ไต้หวันนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท หนังแท้นะ 1,900 บาท เจ๋งมากนะครับ ราคาเยี่ยมมากสำหรับเบาะโซลูตัวนี้นะครับปลอกแฮนด์ Brooks ก็มีนะครับอ่ะ ตัวนี้เป็นเบาะตัวใหม่ที่มึงเข้ามาเนาะ นี่ เนี่ยดูดิใหญ่นิ่ม แม่บ้านต้องชอบ <laughs> ใครที่มีจักรยานอยู่คันหนึ่งแล้วแบบมีความรู้สึกแข็งมาก ตัวนี้นิ่มมากๆนะครับ ของดีเมดนะครับ790 บาทนะครับเบาะ Dahon ก็ยังมีนะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าใต้อาน Dahon นะครับที่ใส่กระติกน้ำได้นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 590 บาทนะครับ ข้างบนเป็นกระเป๋าติดตะแกรงนะครับผมเป็น Dahon box นะ มันก็จะ ใหญ่ๆหน่อยตัวนี้อยู่ที่ 850 นะครับ กระเป๋าใต้อานตัวมาตรฐาน 480 มีอยู่นะครับ sling bag นี่ตัวนี้อย่างเท่อย่างหล่อตัวนี้อยู่ที่ 980 บาทนะครับผม เดี๋ยวแขวนนี่ไว้ตรงนี้ก่อน ตัวนี้ ตะเกียบคาร์บอน G Pro นะครับ ใครสนใจทักมาได้นะ ของเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ เบาะนี่คือเบาะเจลหุ้มเบาะเจลหุ้มเบาะ Dahon มีอยู่ครบสีนะครับ ตอนนี้เข้ามาดูกันได้นะครับผม 390 บาทอย่างนิ่มเลย จานเรามีให้เลือกพอสมควรนะไม่ได้เอามาทานข้าวนะครับ จานตัวนี้เอาไว้ ใส่มีทั้ง 53 ฟัน 56 ฟัน 58 ฟัน แล้วแต่ชอบนะครับผมว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับ ถุงมือนะครับนี่จะมีของ Dahon ของวิวอัพของอะไรพวกนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับเวลามาช็อปหน้าร้านนะครับอะไหล่ไลท์โปรของเราก็ยังเต็มเอียดอยู่เหมือนเดิมนะอันไหนหมดสต็อกผมก็พยายามที่จะใส่เพิ่มเข้ามาใส่เพิ่มเข้ามานะครับให้ลูกค้ามีได้เลือกเยอะขึ้นถึงแม้ช่วงหลังๆเวลาลูกค้าถามจะบอกว่าหมดครับหมดครับผมก็พยายามอยู่นะแต่ของช่วงนี้มันขาดตลาดกันเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ดีกว่าปลอกแฮนด์ Dahon นี่ปลอกแฮนด์ Dahon ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าขายดีมาก490 บาทคือลูกค้าชอบนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ปลอกแฮนด์ Dahon ตัวนี้เนี่ยมัน มีที่พักมือแล้วเป็นแบรนด์ Dahon จริงๆนะครับตัวนี้อยู่ที่490 บาทนะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Cyclovation นะครับตัว Cyclovation ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าปลอกแฮนด์รุ่นสุดฮิตเนาะ790 บาทจับอย่างสบายเลยอ่ะตัวนี้นะครับ ถัดมาก็ตัว Cyclovation เหมือนกันตัวนี้ก็ขายดีนะตัว Comfort ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่550นะนี่ grip อย่างนี้สบายมากนะครับผม บันได เรามีให้เลือกเยอะนะนี่ของ Dahon นะไอ้นี่ของไลโปนะครับของไลโปเนี่ยจะอยู่ที่850 บาทนะครับผม850 บาท แล้วก็มี บันไดพับได้ของเวลโก้นะครับตัวนี้นะตัวนี้ บันไดพับได้ของเวลโก้อยู่ที่490บันไดของ Dahon ก็มีนะครับผม990นะครับ เดี๋ยว แฮนด์นี่แฮนด์เรามีให้เลือกนะทั้งแฮนด์ยกแฮนด์ตรงนะครับผมถ้าเกิดตัวแฮนด์คาร์บอนเนี่ยของ Elo 6 Superlight เนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาทตัวนี้นี่อย่างเบาเลยครับอย่างเบาเลย99 กรัมไม่ถึงขีด <laughs> จริงๆก็1ขีดนั่นแหละไม่รู้จะใส่99กรัมมาทำไมนะครับผม แล้วก็แฮนด์ยกสีเงินก็มีนะครับผมแฮนด์ยกที่เป็นคาร์บอนของตัวนี้ใส่ Gravity ได้นะตัวนี้อยู่ที่ 2,900 นะครับราคาก็จะสูงนิดนึงแต่เป็นคาร์บอนทั้งอันเลยน้ำหนักเบามากนะครับ แฮนด์ยกที่เป็นตัว สีเงินใครจะไปใส่ Boardwalk เนี่ยก็มีของนะครับตัวแฮนด์ยกตัวนี้เนี่ยราคา ไม่แพงด้วย450 บาทเจ๋งเลยนะครับดีเลย ถัดมา ตัวนี้จะเป็น ขากระติกตัวใหม่นี่ครับของ Dahon มันเจ๋งยังไงเห็นตัวนี้ไหม ด้านล่างตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ซื้อกระติกน้ำซื้อน้ำจากเซเว่นมาน้ำสิงน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันเอามาล็อกอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมมันจะไม่ร่วงเนี่ยแหละข้อดีของตัวนี้ไม่งั้นเนี่ยซื้อกระติกน้ำมามันก็จะร่วงหล่นร่วงหล่นร่วงหล่นใช่ไหมมันจะรัดไม่ได้แต่ตัวนี้รัดได้นะครับผมคว่ำหน้าเอานะใส่ตัวนี้กับ ไอกระติกน้ำตัวนี้ได้เลยนะ ถัดมาอีก ยาง มันก็มีให้เลือกเยอะนะของ V Thai ของ V Thai มีหลายตัวของ Panaracer Minute ตัว 406 ก็ยังพอมีนะครับผมแล้วก็ยางขอบลวดเนี่ยมีตึมเลยนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้ถามกันเข้ามาได้นะครับผมว่าเรามีตัวไหนไม่มีตัวไหนบ้างนะครับพยายามสต็อกให้เต็มๆอยู่นะช่วงนี้ ใกล้จะปลายปีแล้วคนจะเริ่มอยากแต่งจักรยานเยอะขึ้นอากาศเริ่มดีขึ้น ตัว Dahon Tools นะครับผม300 บาทนะตัวนี้ อุปกรณ์ครบแน่นเอียดนะครับ300 บาทสุดๆนะครับ มาดูต่อตรงนี้ดีกว่า มีอะไรเพิ่มขึ้นมั่ง เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน ชึบวางก่อนก็ได้ อึ๊บ ที่มีเพิ่มนะครับผมก็ ตัวนี้เป็นไฟของ Magic Shine นะครับผมไฟของ Magic Shine เนี่ยก็มีหลายรุ่นนะความสว่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มีตาบอด <laughs> นี่ มันสว่างมากนะครับผมมันสว่างมากจริงสำหรับตัวไฟ Magic Shine นะครับผมตัวนี้ไฟหน้า Magic Shine นะตัวนี้อยู่ที่ 1,180 บาทเป็น400 ลูเมนนะครับ RN 400 นะตัวไฟท้าย Magic Shine ตัวนี้เนี่ยขายดีตัวนี้อยู่ที่ 1,480 แต่สว่างแบบสุดๆแล้วก็มันมีเซ็นเซอร์ เบรกด้วยแล้วก็เวลาเปิดไฟเนี่ยมันมีไฟลงด้านล่างด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็น Cat Eye ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็น Wiz 150 นะครับผม150 ลูเมนสว่างสุดๆนะครับสว่างแบบ โอ้แสบตา นะครับ ต้องเอียงเอียงหน่อยไม่งั้นปวดหัว โอ้โหโอเคไม่ละไม่ละปิดละเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเลนจะมึนโอเค นี่คือกระดิ่งนี่ครับกระดิ่งของน้องตัวใหม่นะ400 บาทสวย สวยแล้วเวลาใส่เนี่ยมันจะดูเรียบๆดูเข้าไปกับจักรยานนะครับผมมันจะดูไม่เกะกะนะครับ ไฟก็ตัวขายดีของผมนี่ AM 400 AMPP 400 นะครับผมตัวนี้สว่างใช้ดีราคาไม่แพงนะครับตัวนี้990 บาทนะ ตัวนี้จะเป็น Magic Shine รุ่นใหม่นะสว่างมาก มี700กับ 1,000 ลูเมนนะครับผม คือใครที่ปั่นกลางคืนเยอะๆตัวนี้แนะนำเลยสว่างจริงๆดีจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแพ็คคู่ก็ยังมีนะนี่ที่เป็นแพ็คคู่ของ Cat Eye ก็ยังมีนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ของ Dahon อย่างเช่นไฟท้าย Dahon ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะ ไฟท้ายแบบมีแตรนะครับ480ตัวแตร480ตัวที่ใส่ มือถือของ Dahon ก็มีนะครับตัวนี้390นะครับ ไฟ อันนี้คือไฟของ Dahon นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะ ตัวนี้ 470 บาท นี่เคยทำรีวิวไปแล้วก็ดีมากนะครับ ตัวไฟที่เป็น power bank ในตัวก็ยังมีอยู่นะ นี่ 890 นะครับผมที่มี power bank ในตัวนี้ก็สว่างมากนะครับ กระติก Fidlock ผมจะหมุนได้ไหมเนี่ย มือเดียวได้อยู่ กระติก Fidlock นั่นไงน็อตร่วงเลย กระติก Fidlock เนี่ยดีมากนะครับผมเวลาใส่ก็คือแค่แปะเข้าไปอย่างนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นกระติก Fidlock ตัวนี้แนะนำราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ ตัวที่เป็นแบบ BOA ก็มีนะคือรัดกระติกได้ทุกประเภท มันจะใช้สายสลิงตัวเนี้ยรัด เพราะฉะนั้นซื้อเซเว่นซื้อกระติกน้ำขวดใหญ่ขวดเล็กรัดได้หมดนะครับผม อันนี้ก็มีอีกตัวนึงที่แนะนำนะ พูดเยอะเริ่มเหนื่อย <laughs> ตอนนี้เรามีตัวชุดขับ 11 speed นะของ LT Woon นะครับผม 11 speed ราคาตัวนี้ไม่รุนแรงนะ shifter ของ 11 speed ตัวนี้เนี่ยแค่ 790 เองนะครับ ราคาไม่รุนแรงนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม มันเป็นการอัพ 11 speed ที่ ราคาจะเบาหน่อยนะครับ และไม่รุนแรงมากนะ ตัวจานอีโลซิกก็ของก็มีนะครับผมจานอีโลซิกอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ มาจัดกันได้นะครับ ของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม rare item เวลาที่ผมส่องในตู้เนี่ยผมจะชอบเจอ rare item เพราะว่าบางครั้งเราลืมว่าเรามีของเอาไว้ <laughs> ตัวนี้ก็คือจานหน้า 105 สีเงิน สีเงิน 4,500 บาทนะครับผมจานหน้า 105 สีเงิน 5339 ใส่กับรถพับได้เลยนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆนานาเบาะโซลูนะครับเบาะโซลูตัวนี้ก็จะเป็นตัว standard นะครับเป็นหน้าตาเหมือน B17 ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะ ของเล่นเข้ามาเยอะจานหน้า Dahon ก็มีพอสมควรอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ตามตู้พวกนี้ครับนี่เห็นไหม มีพอสมควรนะครับโอเค น่าจะหมดแล้วนะทั่วร้าน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเดินรอบร้านนะครับไม่ได้ทำมานานแอบเหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็จะพยายามทำคลิปอย่างนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันหลายๆคนชอบเนาะมีแต่คน request มาว่าอยากดูคลิปเดินรอบร้านนะครับผม แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปเดินรอบร้านรอบหน้าก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างแต่ของมันมาเยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็ สำหรับวันนี้ยังไงก็ตามถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวไหนที่ผมเดินรอบร้านแล้วก็ดูแล้วมัน ผ่านตาแล้วผมไม่ได้พูดถึงก็ทักมาได้แคปหน้าจอส่งมาถามกันได้นะครับผม อยากรู้ตัวไหนอยากให้ผมอธิบายตัวไหนเพิ่มเติมก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาถามกันได้นะครับใน Line ID ก็ได้นะ Line ID Bike Garden BKK นะต้องมี BKK ด้วยนะครับถ้าเกิดลืม BKK เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใน Line ID เก่าซึ่ง ไอตัวนั้นเนี่ยผมลืม password <laughs> หลายๆคนอาจจะทักมาจากในไลน์ ID เก่าอันนั้นน่ะแล้วก็บอกว่าทำไมไลน์ไม่ตอบเลยก็มันเข้าไปไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ต้องเป็นไลน์ ID ใหม่นะBike Garden BKK นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะมี message ใน Facebook นะครับส่งมาทักกันได้นะครับผม ก็พยายามจะตอบให้ทุกช่องทางนะ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะสะดวกทางไหนนะครับผมโอเคยังไงก็ตามสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับที่ติดตามกันดูแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วผมมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย